สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย สำบายดีพี่น้องทาง สปป.ลาวบ้านเฮา สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวหลั่งสิมาเบิ่งตามซอกตามซอยอยู่ในประเทศไทยทุกคน ว่าสว่างอีหลีบ่จั่งซี้นี่คือคำเพิ่นว่าบ่ ซอยของในประเทศไทยจั่งซี้ หรือว่าเป็นซอกเป็นซอยเป็นถนนเข้าไปจั่งซี้ เพิ่นสิติดดอกไฟเต็มเลยเด้ทุกคนเด้ มันสิแบบว่าแจ้งสว่างดีบ่ทุกคน เบิ่งเบิ่งเบิ่งมื้อนี้บ่าวหลั่งสิไปพาพี่น้องไปพิสูจน์กันจั่งซี้นะ บางเทื่อพี่น้องเราทางฝั่งลาวทาง สปป.ลาวบ้านเราจั่งซี้เพิ่นอยากเห็นเพิ่นบ่เคยเห็นเนาะ ตามซอกตามซอยคนอยู่ในประเทศไทยจั่งซี้นี่ทุกๆคนบางคนเพิ่นก็บ่เคยเห็นจั่งซี้นะพี่น้องนะ อันนี้คือเด้อบ่าวหลั่งอยากให้พี่น้องเห็นเห็นบ่ทุกคนนี่ โอ้โห ทางข้างบ่าวหลั่งนี่สิเป็นโรงเรียนนะฮะทุกคน เป็นโรงเรียน นี่บ่พี่น้อง สว่างบ่ทุกคน สว่างบ่ แล้วก็มาตรฐานบ่ทุกคน ป๊าดโธ่ ความอลังการงานสร้างแล้วก็ความสวยงามทุกคน นี่นี่นี่ ป๊าด สว่างบ่พี่น้อง จะเบิ่งเอาแหน่พี่น้องเอ้ย แต่หน้าละแต่ละหน้าบ้านจั่งซี้เพิ่นก็สิมีนี่ ถังขยะ ถังขยะจั่งซี้พี่น้องนะ ถังขยะที่แบบว่าเพิ่นไว้ถิ้มไว้หยังจั่งซี้ทุกคนนี่ อันนี้คือชีวิตหลังเลิกงานของบ่าวหลั่งเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือแบบว่าหลังจากเลิกงานบ่าวหลั่งก็มาเล่นมาหยัง มานั่งเล่นหรือว่าไปเก็บบรรยากาศไปฝากพี่ฝากน้องทาง สปป.ลาวบ้านเราจั่งซี้นะ แต่ว่าพี่น้องคนฝั่งไทยเพิ่นเพิ่นก็น่าสิรู้แล้วเคยเห็นแล้วจั่งซี้ เพราะว่ามันเป็นบ้านเพิ่นหั้นนะทุกคนนะ <laughs> นี่เห็นบ่ ป๊าดโธ่ ทุกคนเอ้ย ป๊าด มาตรฐานบ่เจ้าว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งซอยบ่าวหลั่งนี่ทุกคน อืม นี่นี่นี่ทุกคน อันนี้นี่บ่าวหลั่งอยากสิบอกเด้อทุกคนเด้อ อันนี้คือแบบว่าเป็นซอกเป็นซอย เป็นซอกเป็นซอย หรือว่าเป็นอั่นทางเล็กๆเข้าไปในหมู่บ้านจั่งซี้นะทุกคนนะ มีดอกไฟเรียบร้อย มีไฟโซลาร์เซลล์เรียบร้อยทุกคน ก็คือแบบว่าบ่ได้มืดตึ๊ดตื้อแบบว่าไปไสก็บ่ได้เป็นตาย้านเดะนี่นี่เพิ่นสิติดกล้องวงจรนี่ย่างมาบ่พอเท่าใดปึ๊บก็สิเห็นกล้องวงจรทุกคนเห็นบ่นี่ โอ้โห ความหรูหราความเวอร์วังอลังการในซอกซอยบ้านเพิ่นสิมีลูกระนาดคักแน่ทุกคน โอ้ โคตรมาตรฐานเลยทุกคนเลย โอ้ย งามงามงามพี่น้อง อันนี้คือถนนอยู่ในประเทศไทยเลยทุกคนเด้อ เบิ่งเบิ่งเบิ่งกลับกล้องกลับกล้องนี่ โอ้ ว้าว เขียวอุ่มทุ่มอยู่ทุกคน โอ้ย ทุกคนเลย เห็นบ่ หลังจากบ่าวหลั่งเลิกงานเด้นี่มาเก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้อง อันนี้นี่เป็นต้นเนี่ย อ่า เป็นองุ่น เป็นต้นองุ่นบ่ว่าแม่นบ่วะ แม่นบ่ทุกคนอันนี้ เป็นเครือเป็นเครืออยู่ คือๆเด้ อืม ถังขยะเห็นบ่พี่น้อง อยู่ในประเทศไทยถังขยะต้องวางไว้ทุกหน้าบ้านจั่งซี้ทุกคน เออ ถังขยะต้องมีอยู่ในประเทศไทยนะ เพิ่นบ่ได้ให้ถิ้มมั่วซั่ว เออ ตามซอกถนนเพิ่นดีบ่ทุกคนนี่ ดีบ่ ดีถนนบ้านเพิ่น แล้วก็บ่ได้มีขี้ฝุ่นขี้เหงื่อ บ่ได้มีอันเอาถิ้มขยะชะชายอีกเด้ทุกคนเด้ ก็คือบ่ถิ้มมันก็เป็นระเบียบเรียบร้อยจั่งซี้ เพิ่นสิมีถังขยะไว้ให้รับรองเรียบร้อยทุกคน ย่างไปไสก็บ่ได้เป็นตาย้านนี่ทุกคน เห็นบ่นี่กล้องวงจรนี่ นะ ย่างมาหน่อยเดียวนี่ก็เห็นแหละกล้องวงจรนะ โอ้ พี่น้องว่าปลอดภัยบ่ เออ ความปลอดภัยน่ะสูงเลยทุกคน ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ อันนี้ก็ถือว่ามื้อนี้นะมาเก็บบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ ไปฝากพี่ฝากน้องทางฝั่งสปป.ลาวบ้านเฮาทุกคนเอ้ย นี่ๆ อันนี้นี่ก็สิเป็นอัน อ่า บ่อนใส่ขยะที่ว่าเป็นถุงเป็นถุงไว้เด้นี่ เพิ่นสร้างออกมา เพิ่นสร้าง นี่ๆเห็นบ่กล้องวงจรมี เห็นบ่ เออ แล้วก็บ้านเพิ่นนี่คือแบบว่ายามกลางคืนมานี่เงียบแบบ เพิ่นบ่ได้เสียงดกเสียงดังอิหยังเดะ บ่ได้ให้มันมันสิรบกวนเพื่อนบ้านจั่งซี้ มันสิรบกวนบ้านข้างข้างจั่งซี้ เพิ่นมีมารยาทเพิ่นเกรงใจกันเด้พี่น้องเด้ คนไทยเด้ เออ เพิ่นนี่ดีคักอีหลีทุกคนเอ้ย เบิ่งพู้น พู้น อือฮึ เบิ่งในนี่คือมันมืดเด้พี่น้องเด้ บัดพอมาอั่นเบิ่งในตัวจริงก็บ่ได้มืดปานใดเดะนี่ นี่ นี่ ใน ในบ่อนนี้ดอก ในระหว่างบ่อนนี้ซื่อๆ แต่ว่าตรงไปพู้นพู้นแฮ่งแจ้งสว่าง แล้วก็สิเป็นถนนใหญ่อีกทุกคนบัดนี้ เป็นถนนใหญ่นะฮะทุกคน อ้าย พี่น้องเอ้ย เบิ่ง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  โอ้โห ทางหน้าบ่าวหลั่งนี่ก็สิเป็นสนามกีฬาหรือว่าศูนย์เยาวชนนะพี่น้องเนาะ ศูนย์เยาวชน อยู่ในประเทศไทยพี่น้องเอ้ย ว้า ความสว่าง ไฟนั่นจะตอบตาเหลื่อมตาทุกคน ความสว่างของไฟฟ้าอยู่ในประเทศไทย แล้วก็ความสว่างของถนนบ้านเพิ่น โอ้โห จะว่าสว่างบ่ล่ะพี่น้อง ทุกคนว่าสว่างบ่ผู้ สว่างทุกคน กล้องวงจรปิดก็มีเด้นี่เทิงสองอัน เห็นบ่นี่พี่น้อง เห็นบ่ อยู่เทิงอะ กล้องวงจรปิดก็มีทุกคน สองอัน อันนี้อันนี้แหละบ่าวหลังยามไปกลางคืนไปผู้เดียวจั่งซี้บ่าวหลังก็บ่ได้ย้านทุกคน มันบ่ได้เป็นตาย้านหั้นนะแบบว่าความปลอดภัยสูงอยู่ในประเทศไทย แล้วก็บ่ได้มีโจรมีหยังเดะ เออกองหลงกองหลอนน่ะก็สิบ่มีอีกบาดนี้ <laughs> โอ้โห มันบ้านเรานี่เห็นบ่คือว่าเป็นข่าวเป็นหยังบ้านบ่าวหลังก็คือแบบว่าดึกเดือนเที่ยงคืนกองหลอนไปปลุกตึกนั่นตึกนี่ไปปลุกไปปลุกแบบว่าพวกที่อยู่ในห้องแถวเรียกรีดไถเก็บเงินจั่งซี้นะทุกคนนะ โอ้ยเนาะก็สร้างเป็นไปได้ โอ้โหเบิ่งเบิ่งเบิ่งทุกคนเบิ่งเบิ่งอันนี้คือทางย่างของประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อ ไฟนี่สว่างหุ่งจ้ามาเลยย่างไปไสก็บ่ได้เป็นตาย้านพี่น้อง แล้วก็ถนนของบ้านเพิ่นนี่เพิ่นสิแบบว่าปูคอนกรีตเรียบร้อยทุกคน ทางย่างของคนย่างนี่เพิ่นก็สิปูหินอ่อนทุกคน เออ ความงามแล้วก็ความอลังการหั้นนะทุกคนนะว้ายเบิ่ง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 พุ้นย่างไปพุ่นก็สิเป็นซอกเป็นซอยน้อยๆเข้าไปทุกคน แล้วก็เป็นซอกเป็นซอยน้อยๆนี่บ่ได้มีขี้ดินเด้พี่น้องเด้ออืมบ่ได้มีขี้ดินทุกคน นี่เห็นบ่นี่พี่น้องเบิ่งแหน่นี่ มีบ่นี่เจ้าว่าเบิ่งป๊าโอ้โหคักบ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งคักบ่ถนนอยู่ในประเทศไทยนะพี่น้อง โอ้โหทางเทิงนี่จะเป็นศูนย์เยาวชนจะเป็นห้องแบบว่าจั่งใดล่ะห้องพักหรือว่าตึกพักของเยาวชนที่ว่าอยู่ในสนามกีฬานี่นี่สนามวอลเลย์จั่งซี้นะทุกคนนะ อยู่ในประเทศไทยนี่คือแบบว่าเพิ่นสนับสนุนการเล่นกีฬาเด้ทุกคนเด้อต้นบักหุ่งนี่ต้นบักหุ่งป๊างามเลย แล้วก็บรรยากาศดีทุกคนอยู่ในห้องก็ร้อน <laughs> ออกมาทางนอกก็โอ้ยลมเย็นวอยๆลมถือว่าสุดยอดเลยลมวอยวอยเย็นสะดวกสบาย โอ้ยหายใจก็ง่ายทุกคนอืมเห็นบ่พี่น้องคักโอ้คันว่าประเทศไทยนี่คือว่าคักเบิดทุกคนนะอืมโอ้เห็นบ่พี่น้องเป็นซอยเป็นซอยเข้าไปเด้อบัดนี้นี่พี่น้องทางพุ่นทางหลังอันนี้ทางหลังของบ่าวหลังอ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวหลังก็สิได้ลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วมื้อนี้บ่าวหลังก็ถือว่ามาพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งซอกซอยอยู่ในประเทศไทยจั่งซี้ความสว่างและความปลอดภัยจั่งซี้สิมีกล้องวงจรทุกบ่อนบ่ก็คือแบบว่าเห็นมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเห็นว่ากล้องวงจรมีเบิดจั่งซี้แล้วก็ความสวยงามความสว่างของ ซอยซอกซอยอยู่ในประเทศไทยจังซี่นะทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้บ่าวหลั่งก็สิได้ ลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้บ่าวหลั่งด้วยทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ